สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักโครงสร้างของ Elliott Wave กันนะว่ามีหน้าตาอย่างไรบ้างรวมถึงตำแหน่งการเกิดแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่ผมเอามาพูดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของตัวผัง Elliott Wave ที่ผมพูดประจำในหลายๆคลิปนะครับพี่ๆเพื่อนๆอาจจะสงสัยกันครับจริงๆ Elliott Wave ที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย เอาไปใช้ในการเทรดเนี่ยโครงสร้างของเขาเนี่ยมันแยกออกมาได้แค่2แบบนั่นเองก็คือ ฝั่งเทรนกับฝั่ง sideway ฝั่งเทรนหน้าตาเป็นยังไงก็คือเทรนที่เราดูจาก แรงซื้อแรงขายที่เป็นแท่งเทียนนะครับก็คือมีการทำ high สูงขึ้นทำ low ต่ำลงทำ high สูงขึ้นทำ low ต่ำลง แบบนี้เราเรียกว่าเทรนขาขึ้นส่วนถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็คือทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลง ทำ low ต่ำลงนะครับ high high low high เนี่ย เราจะเรียกว่าเทรนขาลงแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นโครงสร้างที่ ทำ high ทำ low ทำ high ทำ low อยู่ในกรอบแบบนี้เราจะเรียกว่าโครงสร้าง sideway แค่นั้นเองอันนี้ก็คือฝั่ง ที่เราเรียกว่าเป็นเทรนกับ sideway แล้วใน sideway เนี่ยมันก็จะมีการเข้าไปอยู่ในฝั่งของตรงชุดเนี้ยเนี่ยตรงชุดเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน ตรงชุดนี้จะเข้าไปอยู่ ก็มันก็รวมกันประกอบเป็นตัว Elliott Wave โครงสร้างนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูหน้าตาเป็นยังไงบ้างในส่วนของตัว Impulse นะครับ Impulse เนี่ย หน้าตาของเขาเนี่ย ก็คือเหมือนแบ่งออกเป็น2แบบก็คือ Trending กับ Terminal ตัว Trending Impulse Wave เนี่ยหน้าตาของเขาก็จะคือเป็นสิ่งที่เรารู้จักกัน และเห็นบ่อยก็คือ ขึ้นมาเป็นคลื่น1คลื่น2คลื่น3คลื่น4คลื่น5 1 2 3 4 5นะครับ 3x แล้วทีเนี้ย ตัว Terminal เนี่ยก็คืออาจจะขึ้นมาเป็นคลื่น1คลื่น2คลื่น3คลื่น4คลื่น5 1 2 3 4 5ทีนี้ในส่วนของตัว Trending Impulse Wave กับ Terminal ต่างกันยังไง ต่างกันแรกๆก็คือถ้าเป็นตัว Terminal จะต้องสีต้อง overlap หัวหนึ่ง แต่ถ้าเป็นตัว Impulse เนี่ยสีต้องไม่ overlap หัวหนึ่ง นอกนั้นตัวโครงสร้างภายในจะเหมือนกัน โครงสร้างภายในจะเหมือนกันก็คือ2 สีต้องสลับต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นคลื่นขยายเช่นคลื่น1คลื่น3คลื่น5ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นคลื่นขยาย แต่ในส่วนของตัวคลื่นขยายของตัว Terminal เนี่ยผมให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ 3x Terminal เนี่ยไม่ควรเกิดเพราะว่า ถ้าเกิดหน้าตามันเป็น impulse ขึ้น 1 ขึ้น 2 ขึ้น 3 ถ้าเกิดว่าขึ้น 3 เป็น 3x terminal ทฤษฎีบอกว่าต้อง overlap เนี่ย มันก็เลยผมเลยมองว่ามันเกิดขึ้นจริงเกิดได้ยากนะครับ มันก็เลยส่วนใหญ่ถ้าเป็น terminal อาจจะเจอ 1x terminal กับ 5x terminal นะครับส่วนเจอ impulse ก็เป็นรูปแบบปกติ ทีนี้ในฝั่งรูปแบบถัดมาก็คือฝั่ง motif นะฝั่ง motif ก็จะมีในส่วนของ non standard small wave กับ diagonal ถ้า non standard small wave เนี่ย ก็คือเป็นฝั่งเทรนที่เรารู้จักกันดี ที่เราชอบตีเป็น channel ก็คือ A B C X A B C อ่ะอันนี้จะเรียกว่ารูปแบบของ double ก็คืออยู่ในกรอบของ channel A B C X A B C แต่ถ้าเป็น triple ก็จะเพิ่ม x มาเชื่อมอีกหนึ่งตัวก็คือ x A B C อ่ะเพิ่มขึ้นมาชุดหนึ่ง ทีนี้ความต่างของชุดนี้ก็คือจะมีได้สูงสุดนะครับโครงสร้างของ non standard small wave เนี่ย ก็จะมีได้สูงสุดก็คือแค่ 3 ชุด ก็คือจะมี x เชื่อมได้แค่ 3 ตัว ถ้ามีมากกว่านี้แปลว่าเราอาจจะนับโครงสร้างในภาพใหญ่ผิดนะครับ จะมีได้สูงสุดไม่เกินนี้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรนทั้งขาขึ้นขาลงอันนี้แล้วแต่ แล้วก็ฝั่งของ diagonal diagonal เนี่ยอยู่ในฝั่งเทรนเช่นเดียวกันทั้งหมดเนี่ยคือฝั่งเทรนนะจำรูปแบบของฝั่งเทรนไว้ diagonal เนี่ยก็จะมีทั้ง ending แล้วก็ leading ส่วนใหญ่ก็จะเกิดเป็นรูปแบบของสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมก็คืออาจจะขึ้นมาเป็น 1 2 3 4 5แบบนี้อันนี้รูปแบบของ leading diagonal ขึ้นมาเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 ทีนี้ความต่างของ leading diagonal ของทั้ง 3 ตัวเนี้ย leading ก็คือ4 overlap หัว1เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีคลื่นขยายมาบังคับเหมือนตัว trending หรือ terminal นะครับแล้วก็ 2 4 ไม่ได้บังคับให้สลับกัน อันนี้แค่กดแล้วก็ตำแหน่งการเกิด ส่วน ending ก็จะเกิดที่ปลายปลายคลื่นก็จะคล้ายๆกันก็อาจจะขึ้นเป็นรูปแบบนี้แล้วก็ทิ้งตัวทั้งชุดประมาณนี้ อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆของฝั่งเทรนนะครับที่เราพูดถึงกันประจำนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งโครงสร้าง sideway บ้างนะครับ ฝั่งโครงสร้าง sideway standard ก็คืออะไรก็คือแบบเป็นมาตรฐานทั่วๆไป มันจะเป็นตัวใดส่วนหนึ่งในชุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราเจอ wave 2เนี่ยซิกแซกก็อาจจะไปอยู่ในนั้นแฟตก็อาจจะไปอยู่ในนั้น triangle อาจจะอยู่ในนั้นอย่างเช่น ถ้าตรงนี้เป็นคลื่น1ปรับ2ปรับ3ปรับ4ปรับ5เนี่ย1 2 3 4 5เนี่ย ตัวโครงสร้าง sideway เนี่ยมันก็จะไปอยู่ในตรงนี้ในคลื่น2หรือในคลื่น4นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปแยกออก แล้วมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็น standard correction ก็คือฝั่ง motif เนี่ยที่ขึ้นมาเป็น A B นะครับแล้วก็ C แบบเนี้ยเป็นฝั่งของ ที่ไม่ได้ขึ้นเป็นเทรน นะครับตัวเนี้ยมันก็จะไปอยู่ในตรงเนี้ยในตัวคือในคลื่น B บ้างนะครับในคลื่น B อะไรแบบเนี้ย อันนี้เดี๋ยวค่อยไปลงในเชิงลึกเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกออกมานะครับเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับในส่วนของหน้าตาของ Zigzag นะครับคร่าวๆที่เรารู้จักกันเลยก็คือ Zigzag ในส่วนใหญ่น่าจะเจอใน wave 4ก็คือราคาจะขึ้นมาเป็น wave 1 wave 2นะครับแล้วก็ wave 3 wave 4อย่างเงี้ย แล้วขึ้น wave 5 1 2 3 4 5ซึ่ง Zigzag โดยส่วนใหญ่นะถ้าเราไปซูมดูก็คือเงื่อนไขของเขาก็คือราคาจะ rebound นะครับ ไม่เกิน 61.8% ของ ทั้งชุดแค่นั้นเองส่วนใหญ่จะไม่เกินนะ แล้วก็จะมีแบ่งออกเป็น normal zigzag elongate zigzag truncate zigzag อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปลงรายละเอียด นะถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้ ในส่วนของ flat ความต่างของ flat กับ zigzag ก็คือ flat ก็คือจะทะลุเกิน 60.8% นะครับก็คืออาจจะเป็นแบบนี้ ขึ้น 1 ปรับขึ้น 2 A แล้วก็ B แบบนี้ C แล้วขึ้น wave 3แบบนี้นะก็คือถ้าเป็น A B C อย่างเงี้ย ก็คือถ้าเรา Fibo ชุดเนี้ยเกิน 61.8% แบบเนี้ยมันจะเข้าสู่เคสของ flat ซึ่ง flat ก็จะมีทั้ง normal flat weak B แล้วก็ strong B นะครับก็ไปเดี๋ยวไปเรียนรู้เพิ่มเติมเอานะครับในโครงสร้างของ flat ส่วน triangle เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้ลง detail เยอะก็คือเป็นโครงสร้างที่มี5 segment ก็คือ อาจจะขึ้นมาเป็นคลื่น 1 ปรับ A B C D E แบบนี้ เป็น triangle แล้วขึ้นต่อนะโครงสร้างของ triangle ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะ retest เกิน 50% ของทั้งชุดยกเว้นขา E อาจจะเป็น ชุดที่สั้นที่สุดอันนี้เราน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้ว ส่วนโครงสร้างของ non standard และ Elliott Double กับ Triple เนี่ย ต่างกันยังไงต่างกันแค่ตัว Double ก็แค่มี x มาเชื่อมนะครับ x มาเชื่อมก็คือตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับถ้าเป็นคลื่นปรับก็คืออาจจะเป็น zigzag 2ชุด เชื่อมกันแบบนี้ เนี่ยก็คือ อาจจะขึ้นมาเป็น A B C นะแล้วก็ x A B C แบบนี้ก็ได้แล้วก็จะมีถ้ามี3ชุดก็คือเพิ่ม x ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วก็จะมีอีกหน้าตาหนึ่งก็คือที่อาจจะเคยเจอก็คืออาจจะขึ้นมาแบบนี้ก็คือ A B C X A B C เป็น x running นะครับก็คือ A B C X A B C แบบนี้จะขึ้นเกิน 160.8% อันนี้ก็เป็นรูปแบบหน้าตาของ คร่าวๆนะครับทั้งหมดทั้งมวลของผังโครงสร้าง Elliott Wave ที่เราดูให้เห็นภาพคร่าวๆว่าหน้าตาของแต่ละตัวเนี่ยมันมีความต่างกันยังไงนะเพื่อจะได้อธิบายแล้วดูคลิปเข้าใจง่ายมากขึ้น นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ในการเทรดไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ